สวัสดีครับ พี่ลาน
สวัสดีครับ
พี่ลาน เราจะทำ face shield กัน เดี๋ยวพี่ลานจะทำให้ดูนะคะ เราจะมีแผ่นใส แผ่นใสก็เป็นปกพลาสติกใส อ่า วางลงไป แผ่นพลาสติกใสวางลงไป ต่อด้วย
เทปผ้า
เทปผ้า เทปผ้าเราจะติดให้เลยแผ่นใสไปหน่อยนึงนะคะ
ด้านข้างนะครับ ด้านด้านบนไม่ต้องให้มันเลยนะครับ
ด้านข้างนะคะ <laughs> อืม ทีนี้ฟองน้ำ เทปกาว อ๋อไม่ใช่ ติดกาวสองหน้าก่อน ติดกาวสองหน้าเพื่อที่จะวาง วางฟองน้ำลงไป กาวสองหน้าเราวางลงไป เกือบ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 ถึงแผ่นใสได้เลยนะ เห็นไหม อืม แล้วก็ลอกออก เวลาเขาก็จะวางฟองน้ำ เอาฟองน้ำตัดเท่าไหร่ ฟองน้ำตัดเท่าไหร่ ซื้อมาเนี่ยแผ่นจาก
แผ่นหนึ่งมันจะตัดได้สี่
อ่า แผ่นหนึ่งตัดได้สี่ อ่ะพี่ลาเทียบเลย อ่า ตัดเท่านี้ ไม่อธิบายเยอะ ไปวาง จับแนวตั้งนะคะ ฟองน้ำจะมีสอง ทำให้มันสูง
ถ้าแนวนอน
มันมีแนวนอนกับแนวตั้งอ่าเราจับแนวตั้งให้มันสูงขึ้น
แนวนอนมันจะต่ำนี่แนวตั้งจะสูง
วางลงไป อืม
แล้วเราก็กดตรงกลาง
กด กด
แล้วก็ยางยืด
อ่า ทีนี้แหละ เอายางยืดเย็บยังไง
นี่คือยางยืด เราก็ดึงเทปกาวที่เราติดด้านหน้าออกมา ให้มัน เพื่อเราจะเอาแม็กเข้าไปแม็กด้านล่าง
อืม
เราก็แม็ก
แม็กยางยืดติดกับแผ่นใส
ยางยืดกับแผ่นไซส์หนึ่งที
อืม
เราก็เปลี่ยนด้านข้าง อีกด้านหนึ่ง
ยางยืดใช้หนึ่งนิ้วนะคะ
เราก็ใส่เหมือนเดิม แม็ก แล้วเราก็มาเก็บหน้างานให้มันดูสวยงาม
อ่า
รีด
นี่ พยายามโดนแผ่นใสให้น้อยที่สุด ถึงคุณหมอจะได้ไม่หมองนะคะ
แล้วเราก็มาเก็บขอบ
อ่า ทีนี้เก็บขอบเนี่ย สำคัญตรงนี้แหละ ความสวยงามตรงนี้แหละ
เสร็จข้างหนึ่ง แล้วทีนี้ก็ใส่กาว
ทีนี้เนี่ยพี่บีกลัวหลุด
รวมหลุด
เราก็ใส่กาวร้อน
ใส่กาว
หรือกาวยูฮูกาวอะไรก็ได้ที่คิดว่า เนี่ยใส่ไปตรงยางยืดนี่เห็นไหม เราจะมันจะได้ติดแน่นขึ้น ไอ้กาวนี้มันยืดนะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนอะไรแล้วยืดหมด พี่รันอยากให้ใส่ตรงนี้เพิ่มอะ ตรงกลางอะ
ตรงกลางเรากดไปมันจะอยู่นะอยู่อยู่
เออ อยู่ไหมอ่าอันนี้อยู่แล้ว โอเค
เรากดตรงกลางมันจะแน่นพี่
กลัวตรงหัวท้ายหลุด นี่ค่ะ ทีนี้ตัดริม ต้องกดกดด้วยนะ ให้กาวมันติด เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แห้ง นี่ตอนตัดริม ตัดริมตัดมุมเพื่อที่จะไม่ให้บาด อันนี้ไม่ยาก
ขอบ
ลืมตัดไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณหมอไปตัดได้ คุณหมอจะได้ไม่เหงา นี่เสร็จแล้ว
ก็ประมาณคือประมาณนี้ครับ
อ่า เสร็จแล้วทีนี้เวลาเก็บแพ็คใส่ถุงแพ็คยังไง ถ้าทำหลายๆอัน เราพี่ปีจะซ้อนไว้อย่างนี้นะ
อันนี้คือ นี่คือซ้อนแล้วเก็บ
อ่า
นี่คือห้าอัน
พี่ปีเก็บทีละห้า
ทีละห้าทีละสิบได้ครับ
จับดีๆ อ่า แล้วไงต่อ จับม้วนอย่างนี้เลยนะคะ
เสร็จแล้วครับ
อ่า
เอาใส่
แล้วเสร็จแล้วใส่ถุง
ใส่ถุง
ถุงพลาสติก ถุงซิป หรือถุงอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นอย่างนี้ ที่ร้านถือ อ่า เวลาแพ็คมันก็จะเป็นอย่างนี้ ห่อห่อไปนะคะ เสร็จแค่นี้ ห้าอัน จบข่าว ขอบคุณค่ะ พี่บีขอย้ำเรื่องความสะอาดนะคะ เราเอามอบให้คุณหมอพยาบาลใช้คาดหน้าผากบนโต๊ะเคลียร์ให้หมด ให้สะอาดที่สุด นี่ฝีมือพี่ลานนะคะ อาสาดุสิต พี่ลาน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ